ปูเป็นเหล็กเอ็นปูทองแดงเนื้อแข็งเป็นน้ำโมพุทธายะ ฟ้าเป็นสุขดินเป็นสุขจิตเป็นสุขสัมมาอรหังขอให้รวยมาตะจันรวยตันใช้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้รวยมื้อนี้รวยเข็ดและยังไม่เข็ดอย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้ นี่ปกติไม่ค่อยชอบดูดวงใช่ไหมครับ ครับผมนะอยู่ที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้จริงๆถมที่ดินทั้งหมด3รอบจริงไหมครับ ตรงนี้3ครั้งนะครับผมครับแล้วก็มีการทำตอนแรกทำไปส่วนหนึ่ง ทำบ้านมีการต่อเติมถึง3ครั้งเช่นกัน จำได้ไหม1 2แล้วก็ครั้งที่3 3ครั้งนะครับที่ตรงนี้เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์ยืนขนลุกดู อันนี้คือลุกตั้งตัวเลยนะครับ ดูตามหน้าต่างๆนะครับ เฮงดังปังรวยรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านรวยเข็ดถ้ายังไม่เข็ดอย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้
ก็คือ ชีวิตจะเปลี่ยนแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะก็คือเมื่อก่อนคือที่บ้านก็มีกิจการอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
คือมัน เราสัมผัสได้ถึงแบบ อะไรหลายอย่างที่อาจารย์แบบ
ครับ
มอบให้มาค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเสริมดวงด้วยค้าขายด้วยอันนี้คือ
ครับ
ปัญหาชีวิตมันเยอะอยู่แล้วแหละโควิดด้วยอะไรด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ นะครับตอนนั้น
คือประสบปัญหาชีวิตอยู่ทั้งบ้านทั้งอะไรเนี่ยแต่ว่าหลังจากที่ได้เข้าพิธีแล้วก็ได้บูชามาก็อันนี้ก็เป็นบ้านที่ว่าเราคือเหมือนกับเราปล่อยวางไปแต่ว่ามันแค่ระยะเวลา
ครับ
แค่ปีเดียวอ่ะพี่ก็เหมือน เราได้ แบบเนี้ยได้ที่ทำมาหากินอยู่ๆเราก็มีที่ทำมาหากินที่เป็นหลักเป็นมั่นคงขึ้นนี่ก็ร้านไง
ครับ ก็คือจากที่บูชาตะกรุดอาจารย์ไปชีวิตดีขึ้น
บ้านด้วยค่ะ ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ครับแล้วก็ได้ทำตามคำแนะนำที่อาจารย์บอกก็ทำให้ชีวิตดีขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็สวดมนต์อะไรด้วยแล้วก็จะบูชาไว้ที่หิ้งเลยค่ะ20
ครับ
กว่าปีได้แล้วแหละค่ะ
20 กว่าปีนะครับ
คืออาจารย์อ่ะ วันนั้นอ่ะเราอยู่หน้าพระพุทธนิโร
ครับ
พี่ก็ไปขายของกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าเนี่ยที่ไปบูชามาที่ไปไหว้สักการะมาท่านรับรู้แล้วนะเหมือนอาจารย์ก็เหมือนกับว่าเรามีเซนส์ที่ว่า
ครับ
อะไรบางอย่างนะก็เลย คุยกันแบบ ถูกคอเหมือนกับเนี่ยแล้วก็แม่พี่ก็ แกตอนนี้แกเสียไปแล้วนะแกรู้สึกแบบ เอ็นดูอะไรเนี่ยก็เมตตาเหมือนกับลูกคนหนึ่งก็ไปมาหาสู่ก็อยู่ที่บ้านกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะแต่ว่าก็หายไปด้วยมันยังไม่มีโซเชียลอะไรใช่ไหมคะตอนนั้นอะ แล้วก็อยู่ๆมาวันนึงมาเจออาจารย์ในรูปแบบเนี้ย
ครับ
ก็ ตกใจแล้วก็ดีใจแล้วก็คืออาจารย์จะทักนะ
ครับ
อันนี้พี่ดาวอันนี้เหมือนสมัยก่อนมีจตุคามใช่ไหม
ครับครับครับ
ที่นครอ่ะ
ครับ
อาจารย์ไปเยี่ยมที่นครไงตอนนั้นอาจารย์ก็ยังเรียนอยู่
ครับ
เนี่ยพี่ดาวเดี๋ยวประมาณจะดังพลุแตกเลยนะ
ครับ
ที่อยู่บนหิ้งเนี่ย
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรบอกว่าเขาเรียกจตุคามจะดังพลุแตกเลยพี่ดาวเก็บไว้นะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นประมาณ2 ปีก็ดังแบบ
ครับ
ค่ะก็ตกใจเพราะว่าจตุคามนั้นคือเป็นจตุคามที่เขาเหมือนก็แจกในงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เก็บไว้เพราะเป็นงานเหมือนญาติพี่น้องแล้วราคาเป็นหมื่นเลย
ก่อน ครับ
ราคาเป็นหมื่นยังนึกถึงแบบ
ก็คือที่เริ่มรู้จักอาจารย์ตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะยังตอนที่อาจารย์ยังเรียนอยู่ค่ะ
อืม ครับผมแล้วก็อาจารย์
ค่ะก็อยู่กับแม่
ครับ
คืออาจารย์จะเรียนที่พัทลุงพี่ก็แยกไปเรียนนครแล้วอาจารย์ก็จะอยู่กับแม่แม่พี่อะค่ะ
ครับ
จะอยู่ด้วยเหมือนเป็นลูกแม่ก็ เหมือนไม่เอ็นดูเหมือนเป็นลูกแต่ว่าเขาจะมีเซนส์แบบเหมือน มันจะเป็นจริงหมดเลยอะค่ะ จะมีอะไรของเขาแบบข้างในอะแต่ว่ามาอยู่อีกทีที่มาเจอแกก็มาอยู่ในระดับแบบนี้แล้วก็ตกใจ แม่นมากค่ะ
100%ไหมครับ
100% ขนาดลูกน้องพี่วันนั้นแกเดินเข้ามา เนี่ยจะถูกหวยตอนเย็นถูกหวยเลย
ครับ อืม
ชี้อะไรก็นั่นเนี่ยน้องดูนะพี่มันมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะ
ครับ
คือเหมือนเราเดินชีวิตผิดนะทั้งรถทั้งบ้านอะไรมันก็เหมือนมันไม่เหลือไม่มีอะไรแล้วแทบจะปล่อยวางแล้ว
ครับ
แต่ว่าไปเข้าพิธีไหว้ครู
ครับ
ที่อาจารย์มาที่บ้านก็ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วแหละตอนนั้นนะคะ
ก็คือเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิต
ปาฏิหาริย์เลยคือ
ครับ
ผ่านไป1 ปีกลับมาอีกครั้งนึงก็คือมีรถแล้ว
อืมครับผม
แล้วก็โครงการที่เราจะเริ่มเก็บเงินเราก็มียิ่งมีงานก็ยิ่งแบบดีมากเลยค่ะกับภาวะเศรษฐกิจที่ว่าเราต้องเจอตอนนั้นโควิดอะไรนะคะ
ครับผม ก็คือชีวิตตั้งแต่เจออาจารย์มาชีวิตเปลี่ยนดีขึ้นเลยโอ้โหครับผม
เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะดีขึ้นค่ะ ได้เข้าพิธีไหว้ครูได้เข้าพิธี
ครับ
ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
นึกถึงตลอดเมื่อคืนสวดมนต์ยังนึกถึงเลย
ครับ
พอเช้ามาโทรมาแล้ว
ครับ
ค่ะ อยากฝากถึง เรื่องการทำมาหากินก่อนนะคะก็คือเราต้องทำมาหากินอยู่แล้วนะคะทุกวันนี้แต่ว่าที่พึ่ง
ครับผม
แล้วก็ที่พึ่งแล้วก็เหมือนเป็น วัตถุมงคลที่เราแบบ รู้สึกแบบมันเรารู้สึกแบบ อยากได้บารมีที่ว่ามันทำหากินที่ว่า
ครับ
มันปังกว่านี้มันเฮงกว่านี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไป แบบ เข้าพิธีสายมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แค่เราเชื่อเราศรัทธาในตรงนี้ค่ะแล้วก็หมั่นแบบ ทำความดีด้วยอันนั้นอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอาชีพที่สุจริตด้วยค่ะแต่ว่าอาจารย์นั้นคือแกไม่ได้ แบบมีเรื่องผลประโยชน์อะไรมาเลยขนาดลูกๆอยู่
ครับ
แกยังให้ตังค์เลยเมื่อกี้ ค่ะ
ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีจากพี่ครับ
คือ ข้อค่ะพี่อยากให้ฝากตรงนี้ด้วยนะคะคือ
ครับ
ปังปัง
ครับผม
ปังมากๆเลยค่ะทั้งกระเป๋าด้วย
สุดท้าย ครับ
ซาบซึ้งมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ได้เจอแล้วก็ได้คำแนะนำอะไรดีๆหลายอย่างเพราะอาจารย์นะไม่ใช่แค่ว่าจะ เราจะบูชาตะกรุดมาอาจารย์มีข้อคิดดีๆให้ตลอด
ครับผม
มีอะไรก็คือ นี่นะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือจะคุยกันตลอดค่ะ
ครับ
คือไม่เคยทิ้งเลย แล้วก็จะมาเยี่ยมจะดูแล
ครับ
ค่ะแม่นค่ะ แม่น 100%
จริง ครับผม
ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะมาที่มันเกิดไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยอยู่ลำบากนะพอได้มาเจอแกแกช่วย
ครับผม
ทำอะไรเสริมบารมีได้ให้นี่ก็
ครับ
โอเคชีวิตดีขึ้นมากนะวันนี้ดีขึ้นมากเลย
ครับครับ
จากมาจากเลขศูนย์นะไม่มีอะไรเลย
ครับ ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากเลย
ชีวิตดีขึ้นมากเลยอยู่กัน
ครับ ครับ
สบาย
คือได้รับคำแนะนำจากอาจารย์แล้วก็บูชาตะกรุดไปตอนนี้ชีวิตเปลี่ยน
ใช่ ใช่ใช่ดีมากเลยใช่
ดีขึ้นมากเลย
เมื่อก่อนเจอแกสมัยแกเป็นยังไม่เป็นนะเจอลำบากมาลำบากจริงๆ
ครับ ครับ
ก็หน้าตาไม่สดใสไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ครับ รู้จักกับอาจารย์มากี่ปีแล้วครับคุณพี่สอบถามหน่อยครับ
22 ปีได้
22 ปี
แต่สมัยปี45แกเรียนเทคนิค
ครับ แสดงว่ารู้จักอาจารย์ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เจอแก ใช่
ครับ
แล้วทำไมก็อยู่ดีๆอาจารย์บอกว่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมจะดูดวงให้
ครับ
เขายังงงอะว่า
อ่า
อาจารย์เป็นนักเรียนเลยเนี่ยผมจะดูดวงให้เอาไหม
ครับ
เขาเลยว่านี่เราก็ตกใจว่า
ครับแล้วตอน
น้องก็เรียนเทคนิค
รู้สึกความรู้สึกตอนนั้นพี่ติ๊กเป็นยังไงครับเวลาอาจารย์เดินมาทักเนี่ยผมจะดูดวงให้ตอนนั้นพี่ติ๊กรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะดูแกก็ดูให้เลย
ครับ
ว่าพี่จะเป็นอย่างนั้นแล้วตามที่แกบอกหมด
ครับแล้ว
ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
ไม่เคยเล่าอะไรให้แกฟังแกรู้หมดนะบรรพบุรุษอะไรนี่แกรู้หมด
ครั้งแรก ครับ ครั้งแรกที่พี่ดูดวงอาจารย์1 ถึง 100%กี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์ความแม่น
เกือบ100%ว่าแกบอกถูกตรงถูกหมดเลยใช่ประวัติของเราแล้วแกบอกถูกหมดเพราะกับอาจารย์เราไม่เคยคุยกันไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกัน
ครั้ง ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ ครับ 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 ครับครับก็ไม่ได้มีการรู้จักอะไรกับอาจารย์มาก่อนแล้วก็ไม่มีผลกับประโยชน์กับอาจารย์มาก่อนเลยไม่รู้จักเลย
ไม่ไม่เลยใช่ เลย ไม่มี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 จ้ะ
ครับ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  เกิดกับปาฏิหาริย์กับชีวิตทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเห็นไหมมาเจอแกยังเห็นแบบพลิกพืลิกเลยเห็นไหม
อ ม ครับครับโอ้โหครับ
เจอกัน20 กว่าปีมาจาก ใครทุกคนได้มีปัญหาหรือไม่สบายใจทุกข์ใจยังไงนะคนเรานะ
ครับ
ที่พึ่งทางนั้นไม่มีใครจะแนะนำให้ดีเท่ากับอาจารย์ได้มาแนะนำอะไรให้เราดีกว่าที่เต้าช่องทางให้นะ
ครับ
ได้ไปสู่ทางที่ว่าทำมาหากินหรือในชีวิตของเราบางทีนะ
ครับ
ตัน ตื้อ เจออาจารย์อีก
ครับ
โอเคนะ
ครับยังไงก็ขอ
ก็แกไม่หลอกลวงหรอกของจริงแท้แน่นอน
ครับ ครับการันตีโดย
แน่นอน1,000%เลย
ครับผม การันตีโดยพี่เขาเลยนะครับโดยอาจารย์ไม่หลอกลวงแน่นอนครับ
ใช่เลย การันตีเลย ใช่แน่นอนแน่นอนไม่มีการหลอกลวงชัดเจนของแก
ครับ ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ